ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสอนนะคะคำสั่ง SQL select distinct นะคะ distinct นะคะก็เป็นคำสั่งในการค้นหาข้อมูลที่ข้อมูลมีความซ้ำๆกันนะคะ แล้วเราต้องการให้มันยุบรวมข้อมูลนั้นที่ซ้ำกันนะคะ มาดูโครงสร้างของคำสั่ง distinct ก่อนนะคะ select นะคะตามด้วยคำว่า distinct แล้วตามด้วยชื่อคอลัมน์นะคะที่เราต้องการให้มันยุบรวมนะคะแล้วก็ตามด้วย from นะคะจาก table อะไรนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตาราง customer นะคะ ถ้าเรา select country from customer ไปดูกันก่อนนะคะ มันก็จะมี country ทั้งหมดนะคะ เอาใหม่นะคะ ที่ตาราง customer นะคะ ถ้าเกิดเรา select country นะคะ from นะคะ customer ถ้าเราพิมพ์ณตอนนี้นะคะ แล้วกด run คุณจะเห็นมีที่ 91 record นะคะ ซึ่งแต่ละ record เนี่ย ก็จะมีชื่อประเทศที่ซ้ำๆกันอยู่ เห็นไหมคะ อย่างเช่นเม็กซิโกก็ยังมีซ้ำๆกันอยู่นะคะ แต่หากเราใช้คำสั่ง distinct เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นการช่วยยุบนะคะคำสั่งนั้นที่มันซ้ำๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะ select distinct นะคะเราก็นำคำว่า distinct ไปวางไว้หน้า country นะคะ แล้วกด run ค่ะ run ปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ จะเหลือที่ 21 นะคะ record นะคะ มันก็จะยุบประเทศที่ซ้ำๆกันให้เหลือประเทศนั้นประเทศเดียวนะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันเรียงลำดับให้ดูง่ายขึ้นเราก็เติมคำว่า order by นะคะ order by country นะคะ ก็จะเรียง A นะคะ order by country นะตอนนี้นะคะ ก็จะเรียงลำดับนะคะ จากตัวอักษรน้อยไปมากนะคะ แต่ถ้าเพื่อความสวยงาม A S C ก็จะน้อยไปมากเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มต้นที่ตัว A นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 21 record นะคะ เดี๋ยวมาดูเขาก็บอกว่านะคะ สามารถใช้ร่วมกับคำสั่งเขาได้นะคะคำสั่งเขาก็เป็นการนับจำนวนนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า select เขาให้นับนะคะ แล้วก็ในวงเล็บ distinct country คือให้นับว่ามีประเทศนะคะ ที่ไม่ซ้ำกันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ของตัวนี้นะคะ ก็จะเขาก็คือจะบอกจำนวนนะคะว่า 21 นะคะ ใส่คำว่าเขานะคะ ในวงเล็บเพื่อให้มันแยกจำนวนนะคะ การเขาเป็นการหาจำนวนนะคะ เราก็จะตัด order by ออกนะคะ แล้วกด run ค่ะ ผลลัพธ์เห็นไหมคะ จะบอกว่า 21 นะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งนะคะ distinct นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ